นี่เจ้าปลานักเลงสองตัวรวมกัน ว้ายปลาโคมไฟนักฆ่า ลุยเจ้าปลาถือมีดสังหารชึกปลากระทงถือดาบสองตัวรวมกัน เฮ้ยฉลามครั่ง ตอนนี้ทุบกระจายเฮ้ยเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Merge Master Street Battle รวมร่างเหล่าฮีโร่สัตว์ประหลาดต่อสู้อย่างดุเดือดนั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆหรือว่าพวกปีศาจสัตว์ประหลาดทั้งหลายที่สามารถรวมร่างกันได้เพื่อเปลี่ยนร่างให้แข็งแกร่งมากขึ้นและเราก็จะใช้เจ้าพวกนี้มาต่อสู้ในแต่ละด่านปะทะกับพวกบอสเดี๋ยวมาดูการต่อสู้ที่สุดมันของเกมนี้กันได้เลยนะไปเลยเพื่อนอย่าต่อยต่อยอืมอือหือไอตัวด้านหลังมันพ่น เฮ้ยเออโอ้โหปลาเต้นโคตรกวนให้ตายเถอะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ทำการรวมร่างเฮ้ยได้เพื่อนตัวใหม่ครับผมโอ้โหชุ่มเลือดลุย คราวนี้โอ้โห ปะทะได้โหดสุดๆอืมพลังหมัดเปื้อนเลือดกับตัวขว้างก้อนหิน victory ตัวนี้เก่งกาจเดี๋ยวเราจะต้องเรียกตัวระยะไกลรวมร่างชายเปื้อนเลือดขว้างก้อนหินแล้วก็เอาละรวมร่างเป็นชายเปื้อนเลือดสองตัวรวมกัน เฮ้ยใช้อาวุธไม้เบสบอลไปฟาดเลยโบะโบะอืมส่วนอีกตัวขว้างก้อนหินแบบรุนแรงครับผมนั่นแหละโอ้โห เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นทีมของพวกปลาดีกว่านะนี่เป็นฝั่งของพวกปลา เรียกปลาทองออกมา รวมร่างได้เป็นปลาตัวนี้แล้วก็เจ้าปลาตัวนี้รวมกัน เป็นปลาตาถลนเจ้าปลาตาถลนสองตัวรวมร่างเฮ้ยนี่มันปลานักเลงมีรอยแผลโอ้โหโคตรดีดลุยเจ้าปลานักเลงโอ้โหโอ้โหปะทะเหล่ามนุษย์เออฟาดฟาดตายหมดหืมโคตรปลานักเลงสุดแกร่งเอาละสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็นี่เรียกเจ้าปลาเขียวรวมร่างเจ้าปลาสีฟ้าแดงสองตัวรวมกัน เฮ้ยเจ้าปลาตาถลนขว้างก้อนหินไปเลยเพื่อนขว้างก้อนหินแสนรุนแรงโบะโบะจะมาฟาด พวกพ้องฉันโดนไป ว้า ชอบเหลือเกินเวลามันเต้นอุ้ยนี่มันเจ้าบอสหัวทีวีครับผมลุยปะทะเจ้าบอสนี่ผู้หญิงหัวทีวี ว้า ตอนนี้นี่เราจะเรียกเจ้าปลาทองออกมาเยอะๆตามด้วยตัวแนวหลังลุย ว้ากองทัพปลาจัดการ อุ้ยโดนปลาตอด ม ดิ้นดุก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 รวมร่างฝูงปลามรณะ ขายาวฟรึบฟรึบนี่เจ้าปลานักเลงสองตัวรวมกัน ว้ายปลาโคมไฟนักฆ่า ลุยเจ้าปลาถือมีดสังหารชึกโอ้โห โหดไปละเพื่อนอืมตายโชคเลือดไปหมดเจ้าปลาตัวนี้สำหรับตอนนี้เจ้าปลาเขียว รวมร่างฟราบปลาตาถลนขว้างก้อนหินรวมกัน เฮ้ยนี่มันปลานักเลงสีชมพู ดูสิอุ้ยอุ้ย เฮ้ยขว้างอะไรวะเนี่ยเหมือนจะขว้างบุหรี่ <laughs> แม่ปลาขว้างบุหรี่อย่างนั้นเหรอแปลกตั้งแต่สูบบุหรี่กันแล้วนะมาคราวนี้เจ้าปลาฆาตกร เดี๋ยวจะได้รวมร่างกันอีกฟึบฟรึบฟรึบยังไม่ถึง รวมกันอีกนิดหนึ่งน่าจะพอได้หรือยังเออปลานักเลงนี่เจ้าปลาโคมไฟฆาตกรสองตัวรวมกัน เฮ้ยปลาสิงโตหนามพิษลุยโอ้โหดาบปลาสิงโตจอมสังหารโช เฮ้ยเออ โหดเกินปลาตัวนี้ลุยกับเจ้าบอสหัวกล้องโจอืมฟันฟันขาโชเจ้าปลามรณะสังหารโหด <laughs> เริ่มจะเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวโจมตีระยะไกล อัปเกรดกันบ้างครับผมนี่เจ้าปลานักเลงขว้างบุหรี่รวมกัน เฮ้ยปลาโคมไฟใช้หอกสองด้านลุยโอ้ยขว้างอาวุธ หมุนหมุน <laughs> โหดสุดๆไปเลยเนี่ยเฮ้ยจะว้าโช โช ตายสิ ตัวนี้เท่สุดๆมาเจ้าปลาสิงโตได้เวลาเปลี่ยนร่างกันสักทีปึ๊บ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 มารวมร่างเจ้าฝูงปลาฟึบฟรึบฟรึบ นี่ ยังไม่ได้ครับผมงั้นก็ลุยไปก่อน ว้าว้าโอ้โหโอ้โหทั้งฟันทั้งโยน เฮ้ยไอ้พวกฝ่ายมนุษย์นี่ก็มีตัวโหดๆอย่างเช่นเจ้าเสือตัวนี้ <laughs> ก็ยังชนะอยู่เอาละรวมร่างกันต่อดูสิครั้งนี้จึ๊บจึ๊บอืมได้หรือยังเออนั่นแหละเจ้าปลาสิงโตมรณะรวมร่างเฮ้ยนี่มันปลากระทงอุ้ยฉันจะทิ่มแทงศัตรูลุยจิ้มจิ้มจิ้มว้าย โหดสุดๆอืมฉันจะเสียบให้หมด <laughs> มีแขนงอกมาด้วยคราวนี้อือหือนั่นมันตัวขว้างระเบิดอะไรวะเนี่ยฝ่ายศัตรูตัวระยะไกลของเราก็ต้องมีเพิ่มเหมือนกัน ปึ๊บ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  นี่ รวมให้เป็นระดับนี้กันไปก่อนไปเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอตัวขว้างระเบิดอย่าคิดว่านายจะแข็งแกร่งสู้กับเจ้าบอสหัวทีวีผู้หญิงไป นี่อุ้ยระวังความโหดของเจ้าหัวทีวี เฮ้ยเออทีมเรายังแข็งแกร่งอยู่มาคราวนี้ฟรืบเจ้าปลาโคมไฟขว้างอาวุธรวมร่างเฮ้ยม้าน้ำหืมใช้ปืนลุยโอ้ยยิงกระสุนสีส้ม ที่แรงสุดๆเฮ้ยระวังตัวเลื่อยของมัน โอ้โหโอ้โห แม่ฝ่ายมนุษย์แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสงสัยเดี๋ยวเราจะต้องมีแบบว่าเหมือนเจ้าม้าน้ำอีกสักตัวหนึ่ง นี่รวมร่างโอ้ยแม่ออกมาได้เยอะสุดๆไปเลยเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บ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  อืมนี่เออเจ้าม้าน้ำสองตัวแล้วก็ลุยไปก่อน โอ้โห สายโจมตีระยะไกลที่โหดที่สุด อืมเจ้าม้าน้ำปืนกล รวมร่างโอ้โหปลาปากอะไรวะเนี่ยยิงปิ้วกระสุนน้ำที่โอ้ยโคตรแรงเหมือนกัน อืมอืมโดนทีเกือบตายครับผมใช้ได้ถึงคิวของเจ้าปลาดาบกันบ้างปับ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  นี่ชึบชึบชึบรวมร่างเท่านี้ยังไม่พออืมสงสัยต้องเล่นอีกสักตาหนึ่งใช่ไหมนี่ทีมมรณะสุดโหดของเรา ใช้ได้ใช้ได้ ทำไมตัวเลื่อยของศัตรูนี่มันแกร่งเหลือเกิน อืมตายซะอย่า ลุยปะทะเจ้า หัวลำโพงผู้หญิง เฮ้ยจึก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 ตายซะเถอะ มาสู้กันที่ทะเลกันแล้วนะตัวอะไรวะเนี่ยเจ้าดาบใหญ่ อุ้ยแข็งแกร่งโคตรๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่มันเฮ้ยไม่ธรรมดา เฮ้ยตัวปลาดาบของเรา กำลังจะตายครับผมว้ายเฮ้ยเฮ้ยรีบฆ่าโอ้โหตัวนี้มันเก่งจริงอุ้ยคราวนี้มีบาซูก้าอีกอือหือ แต่โชคดีที่ตัวนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะอึด ไม่อึดก็บ้าแล้วโอ้ย เฮ้ยโอ้โหโคตรแข็งแกร่ง ใจเย็นโอ้โหโอ้โหเอ้ยเหลือตัวเดียวแกร่งเกินไปแล้วนะตอนนี้นี่ใช้เงินเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาเลยรวมร่างได้ปลาดาบเจ้าปลากระทงสองตัวรวมกัน หูยปลากระทงดาบคู่สังหารโชะโชะหืมดาบพิฆาตเฮ้ย แข็งแกร่งสุดๆอื้ออื้อฟันไปฟันฟัน อือไอตัวระเบิดนายนี่กระจอกนะเพื่อนสู้กับหัวทีวี อย่าจึกจึกอือหือคราวนี้โหดหรือเปล่า เฮ้ยไม่เห็นเลือดนะผมโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเอาละเรียกเจ้าปลาตัวพ่นตัวนี้ออกมา เจ้าปลาปากพ่นสองตัวรวมร่างเฮ้ยบาซูก้า ยิงบาซูก้าเลยเพื่อนสู้ โอ้โห เจอจรวดหน่อยอือหือ เฮ้ยโคตรแรง สุดยอดไม่ผิดหวังจริงๆปลากระทงถือดาบสองตัวรวมกัน เฮ้ยฉลามครั่ง ตัวสุดท้ายหรือยังวะเนี่ยดูทรงนี่น่าจะโหดหุยยังมีเลเวลเก้าสิบ อะไรต่ออีกลุยฉลามครั่งหุยโอ้โหย ตอนนี้ทุบกระจายเฮ้ย ฉลามที่ แข็งแกร่งสุดๆเป็นไงเลือดนี่โคตรเยอะว้า สู้กับเจ้าหัวลำโพงโอ้โหใส่บิกินี่ เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าบอสก็เลือดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อืมแต่ฉลามของเราเลือดแบบว่าลดช้าเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยอึดสุดๆเจ้าตัวใหญ่เจ้าปลาบาซูก้าสองตัวรวมกัน ฉลามหัวค้อนข้างปืนกล ไป ยาหูยกระสุนโคตรแรงครับผม เฮ้ยปะทะกับเจ้าไก่ เจ้าไก่เปื้อนเลือดตัวนี้โคตรแข็งแกร่ง นั่นแหละอือต้องรอดนะเพื่อนเจ้าฉลามเอาละตอนนี้เรียกเจ้าฉลามอ่าเจ้าฉลามสองตัวรวมกัน เฮ้ยคาเค้นดาบเลเซอร์ลุยจืดอือหือเจอดาบเลเซอร์ทั้งสี่อันหน่อยเพื่อน เจ้าไก่โอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนไปดีตัวระเบิดอืมเจ้าฉลามหัวค้อนปืนกลสองตัวรวมร่างเฮ้ยหอยงวงช้างปืนเลเซอร์ลุยจิ้วจิ้วกระสุนที่แรงสุดๆ จงตายให้หมดโอ้ย แม่กว่าจะเปลี่ยนร่างได้ขั้นนี้โคตรเหนื่อยไหนดูซิเปลี่ยนร่างน่าจะครบเรียบร้อยครับผมสำหรับพวกปลาโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมร่างของเจ้าปลาครึ่งมนุษย์ที่แม่สนุกเพลิดเพลินดีเหมือนกันนะใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยนะจะได้มาแนะนำเกมสนุกๆกันอีกในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ